ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สุคนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็มาตามต่อเนาะค่ะได้ข่าวว่าแม่ชีชัยยะเนาะค่ะนั่งกรรมฐานหรือว่ามือไปขอรหัสเปิดทรัพย์ได้ข่าวว่า คือจัง ถอดจิตออกจากร่างเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะไปหาองค์ปู่องค์ย่าค่ะพี่น้องค่ะค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะวันนี้แอดก็สิพาไปรับชมรับฟังนำแม่ชีไสยะเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะถอดจิตออกจากร่างนี่มันเป็นจังไดค่ะพี่น้องคะไปฟังจากปากแม่ชีไสยะเฮาพร้อมๆกันเลยค่ะพี่น้องคะไปรับชมรับฟังด้วยกันเลยจ้า พี่น้องคะมื้อนี้มาหอนร้านทำแม่เฮามางมๆเศร้าๆอย่างเนาะอยู่นี่แม่คะสาธุค่ะ
สาธุลูกโอ้ยแม่ว่าสิมานับเบิ่งขีบเพิ่น
โอ้นับเบิ่งคลิป
เพิ่นมีเพิ่นได้จักขีบว่าซั่นดอก
โอ
มัน้ยัง
ค่ะคือว่าได้
ยังหลายอยู่
เออได้ข่าวว่าปลื้มปิติยินดี
จ้า
เอาบัดนี้
องค์ปู่นี่ดีใจหลายปลื้มปิติยินดีแฮง
เอาหมู่ลูกม่นนั่งจักหน่อยก่อนเนาะแม่เนาะบอกกับ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาจักหน่อยก่อน โอ้สิมานับขีบขีบท่านได้แล้วได้แม่ได้ขีบ
จ้าหาขีบก็ยัง
<laughs> เออยังโต
ยังยังอยู่สิมานับว่าสิมานับเบิ่งขีบมันมีจักขีบว่าซั่นดอก
โอ้ค่ะนั่งกรรมฐานเป็นจังไดแน่แม่
จ้านั่งกรรมฐานปู่อันเพิ่นกับปลื้มปิติยินดีหลายลูกหลานมาตุ่มมาโฮมเอา
ค่ะ
ได้ทั้งเกล็ดได้ทั้งขีบแล้ว
เออแต่ว่าก็ทันได้พ่อ
จ้าก็บ่ทันพอเกล็ดก็บ่ทันพอขีบก็บ่ทันพอ
ค่ะ
ผู้ใดได้ ยังเศียร ใหญ่เด้อลูกเด้อเศียรประธาน
ค่ะ
ผู้ใดได้เป็นเจ้าเป็นนายคน
อืม
ได้เป็นผู้นำคน
อืม
คือเป็นเจ้าภาพเศียรประธานลูก
ค่ะโอ้ค่ะผู้ทั้งเป็น
ผู้ ผู้ผู้เคยเป็นลูกน้องคนก็จะได้เป็นเจ้านายคนคันเป็นเศียรประธาน
อืม ค่ะ
จ้าคันใด
แผ่นทองก็คือกันเนาะบูชาแผ่นทอง
องค์ จ้าแผ่นทองคือกันจ้า
อ่าเพราะว่าเขาสิเอาลงสามจุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อตามที่
จ้า
เอฟ ซี บูชามาเนาะแม่เนาะ
กลางท้องนี่นั่งอยู่นอนกิน
โอ้แผ่นทอง
บ่แม่นป่วยได้ลูก
อ่าแม่นบ่แม่
แม่นคันใส่กลางท้องนี่นั่งอยู่นอนกินบ่แม่นป่วยได้นั่งอยู่นอนกินนั่น
โอ้มากด้วยทรัพย์สินเงินทอง
<laughs> มากด้วยทรัพย์สินเงินทองจ้า
อืมค่ะ
ส่วนหางนี่ อยู่เย็น
อยู่
ร่มเย็นเป็นสุข
โอ้ส่วนหางอืม
อยู่เย็นเป็นสุขจ้าส่วนหาง
เพราะว่าส่วนหางกับส่วนเศียรนั่นเพิ่นปั้นสดเนาะปั้นมือเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
จ้า จ้า จ้าเพิ่นเอามือเพิ่นปั้นด้วยมือเพิ่นบ่ได้มีพิมพ์จ้า
ค่ะปั้นสดค่ะพี่น้องค่ะไม่ไม่ใช้พิมพ์นะคะพี่น้องเด้อ
จ้า
ค่ะเพราะฉะนั้นตามที่แม่เพิ่นนั่งกรรมฐานสัมผัสเนาะแม่เนาะ
จ้า
กับองค์ปู่ คืออยากได้ยามาอยู่น้ำแห้ง
จ้า
ก็สิได้ มาตัวงวดนี้ค่ะมันเข้าตรงๆเนาะแม่เนาะอ่ะ
จ้าก็สิบ่อันนี้บ่ก็สิบ่คักบ่เพิ่นกับปู่
รหัสเปิดทรัพย์เนาะ
แม่น
อ่ะ
รหัสเปิดคุ้มทรัพย์
ค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องที่บูชาข้าวสารกลายเป็นหินก็ดี หรือว่าตะกรุดเพิ่มพูนทรัพย์ก็ดีเนาะน้องแมวสามสีพี่น้องค่ะ
จ้า จ้า
พุทธคุณน้องแมวสามสีเดี๋ยวแอดสิเว้าถ่ายคลิปให้ฟังเนาะค่ะว่า
จ้า
พุทธคุณเพิ่นโอ้มหันต์ค่ะพี่น้องค่ะสุดสุดยอด อ่าในน้องแมวสามสีเนาะแม่เนาะ
จ้า
กับผู้บูชาแผ่นทองสามสามจุดเนาะค่ะ แอดแบ่งให้แม่ได้เด้อเพิ่นว่าแม่เพิ่นก็อยากเป็นเจ้าคนนายคนเนาะค่ะอยากอ่ะบ่ต่ำกว่าคนบ่จนกว่าไผเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า จ้า
มีอยู่มีกินจากผู้มีลาภน้อยก็สิมีลาภหลายเนาะแม่เนาะ
จ้า ผู้มีลาบถ้วยหนึ่งก็สิมีลาบสองถ้วยสามถ้วยแล้วบัดนี้
โอ้ย
เว้าเรื่องลาบเนาะลูกเนาะ
เออค่ะโชคลาภเนาะแม่เนาะ
จ้าโชคลาภก็สิมีเพิ่มไปเรื่อยผู้ผู้ผู้เป็นเจ้านายคนอยู่แล้วก็สิได้เป็นเจ้านายต่อไปอีกเป็นใหญ่กว่าเก่าอีก
อ่าสิ เออสิได้ยศถาบรรดาศักดิ์มาอีกเนาะ
จ้า สิได้ยศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่กว่าเก่า
อ่าผู้มีเงินสิบเงินเศร้าก็สิมีเงินร้อยเงินสั่งขึ้นไปได้เนาะแม่เนาะ
จ้าสูงกว่าเก่า จ้าผู้มีมีเงินร้อยก็สิมีเงินพันผู้มีเงินพันก็สิมีเงินหมื่น
อ
จื้า
มค่ะตามที่แม่นั่งกรรมฐาน อ่าสื่อถึงองค์ปู่องค์ย่าเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้คันแม่นเลขเข้าเขางวดนี่หรือว่าดอกคุ้มทรัพย์เนาะกุญแจเปิดคุ้มทรัพย์เนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ว่าเลขเด้อเดี๋ยวผู้ลางคนเพิ่นสิเตรียมจ้องคอมเมนต์มาแล้วเด้
จ้า จ้า
อ่าเป็นแม่ชีอยู่เฉยๆก็ได้ไม่ต้องมาบอกเลขเพิ่นบ่เคยบอกเลขจักเทื่อพี่น้องค่ะแม่ชีบ่เคยบอกเลขจักเทื่อเด้อค่ะพี่น้องเด้อฝากถึง
<laughs> จ้า
เอฟ ซี แฟนช่องที่คอมเมนต์มาเนาะค่ะอ่าเป็นแม่ชีอยู่ดีๆสวดมนต์ก็พอแล้วนะคะส่วนมากเข้าก็หารหัสเปิดขุมทรัพย์บ่ได้บอกเลขแต่ผู้ใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ได้บอกแห้งเด้อค่ะพี่น้องค่ะไม่เคยบอกเลขใครเนาะค่ะพี่น้องเนาะมีแต่รหัสเปิดขุมทรัพย์เนาะค่ะผู้ใดคิดดีย่อมได้ดีเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า ท่านไปน้ำพุเพิ่นก็ไปขอเบียร์ขออัดน้ำปูน้ำยา
อ่าเพื่อที่สิมาแลกเฮ็ดแลกสร้างเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า ขอเบียร์ขออัดขอ
ค่ะ
กุญแจเปิดคุ้มทรัพย์
ค่ะ
บ่เลยว่าไปขอเด็กขอเบอร์จะเทื่อดอกท่าน เอฟ ซี โทรมาก็ว่าขอเด็กแหน่
อ่า
ขอเด็กก็ได้เด็กแหน่คุณโยม
ค่ะ
บ่ว่าขอ สู่ขอหมานแน่เนาะ
ค่ะขอดอกไม้สวรรค์แน่ขออ่ารหัสเปิดคุ้มทรัพย์เนาะค่ะกะกราบเรียนถึงครูบาอาจารย์ทางผำผาขาวเนาะค่ะงวดหน้าเฮาสิไปอยู่เนาะแม่เนาะค่ะ
จ้า จ้า จ้า
รอรวบรวมจตุปัจจัยค่าเดินทางก่อนค่ะพี่น้องค่ะบ่ว่าสิเป็นค่าผลไม้รากไม้ เนาะค่ะงวดที่แล้วก็ อ่ามาแต่เกตเนาะแม่เนาะเฮาจับคู่บ่ถูกซื่อๆดอกเนาะแม่เนาะจับคู่ไม่ถูกเนาะงวดที่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ
จ้า จ้า
งวดนี้ก็ค่อยว่ากันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับรหัสอ่ารหัสเปิดขุมทรัพย์ขุมสวรรค์เนาะแม่เนาะเปิดรหัสอะไรยังก็อ้าวรหัสว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะ
จ้า ขอเบียร์ขออาร์ตรหัสเปิดคุ้มทรัพย์
เอ่อเปิดขุมทรัพย์เนาะค่ะพี่น้องแต่สั้นเว้าไปเว้ามาลิ้นมันพันแล้วเด้อพี่น้องค่ะสงสัยบ่ได้จักเป๊กสองเป๊ก
จ้า
<laughs> เว้าหยอกพี่น้องเว้าหยอก
จ้า
เออเนาะเอาตามหลักนี่มันเว้าแล้วมันคลองมันเรียนไปเลยเด้บัดนี้แม่จ๋าบัดนี้ผู้ลางคนก็ อ่าสำหรับขีบองค์ปู่เนาะแม่เนาะ
จ้า
ผู้ใดเป็นเจ้าภาพคือว่าปู่เพิ่นสิป้อนรหัสสมบัติให้คักแน่แท้แม่
แม่เพิ่นสิป้อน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 รหัสให้ท่านผู้ใดเป็นเจ้าภาพขีบหลังนี่
ค่ะ ค่ะบ่ว่าสิเป็นเศียรเนาะ
จ้า
บ่ว่าสิเป็นเจ็ดพี่น้องค่ะ
เป็นเกตเบิดทุกสิ่งทุกอย่างน่ะลูก
ค่ะ
เบิดทุกสิ่งทุกอย่างนี่ ในองค์เพิ่นนี่
ค่ะ
เพิ่นสิป้อนคุ้มทรัพย์เพิ่นสิป้อนรหัสเพิ่นสิป้อนทรัพย์ให้เบิดเปิดเด้อเปิดเสือเบิดสุขูสุคน ผู้ใดมาหาเพิ่นคือลูกหลานเพิ่นเบิดสุคน
ค่ะ แสดงว่า
ผู้หลงทางก็นะมาฮอดลูก
อ่า ผู้หลงทางอยู่กับมาฮอด
จ้า เพราะว่าเพิ่นดึงดลใจให้มาเด้
ค่ะนี่แหละค่ะสสอันสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะแม่เนาะผู้อยากสง่างาม
จ้า
อยากมีความมั่งคั่งนะคะพี่น้องค่ะคีบนะคะ
จ้า
พี่น้องค่ะคีบองค์ปู่นี่
จ้า
โดดเด่นนะคะ พี่น้องเด้อค่ะ ผู้ใดอยากร่วมเป็นเจ้าภาพคีบหลังเนาะค่ะพี่น้องค่ะยังทันค่ะ
จ้า
พี่น้องค่ะ
จ้าเก็ดก็ยังทันลูก
ค่ะเจ็ดก็ยังทันได้พ่อค่ะ
เก็ดก็ยังทันแน่
พี่น้องค่ะมีเจ้าภาพเบิดคุอย่างแต่ว่าบ่พอ
จ้า <laughs> จ้า
ค่ะ แต่ว่าบ่พอเด้อค่ะ พี่น้องเด้อมีเจ้าภาพมาแล้วเบิดคุอย่างคุแนวพี่น้องค่ะ แต่ว่ายังยังอันแบบ
ยังขาดอยู่
ยังขาดอยู่นะคะผู้ละเล็กผู้ละน้อยนั่นละส่วนหางที่ว่าอยู่ซุ่มกินเย็น
ขาดอยู่ยังยังเล็กๆน้อยๆจ้า
แม่นบ่แม่ส่วนหางปั้นสดเด้อค่ะ
แม่น
พี่น้องเด้อปั้นสดๆนะคะ พี่น้องค่ะ ส่วนหาง แล้วก็ส่วนคีบนะคะ พี่น้องคะก็ยังจากนี้อ่าจากที่แอดซี่ไปฮอดหาหางสุดนะคะ พี่น้องสิต้องใส่คีบอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะคีบพญานาคเนาะค่ะพี่น้องคะผู้ใดอยากสง่างามเนาะค่ะอยากโดดเด่นบ่ว่าสิเป็นหน้าที่การงานโชคลาภต่างๆนานาเนาะแม่เนาะ
จ้า ขีบพญานาคนี่ก็ร้อยเก้าสิบเก้าโอ้ยเก้าร้อย
งวดนี้เน้นไปที่เก้าเก้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเนาะแม่เนาะค่ะนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะสำหรับขีบพญานาคก็ดีบ่ว่าสิเป็นเจ็ดเนาะค่ะเจ็ดก็ออกไปแล้ว ความสูงองค์ปู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อสี่เมตรเก้าสิบเด้อค่ะพี่น้องค่ะสี่เมตรเก้าสิบเนาะค่ะพี่น้องก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะพี่น้องความสูงไปยันเสียนพุ่นละค่ะพี่น้องค่ะอ่าส่วนเสียนปั้นสดเนาะแม่เนาะค่ะเสียนปั้นสดเด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวมือสร้างมาปั้นแอดก็สิได้อ่าถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้องค่ะก็ขอขอบคุณเจ้าภาพหลักเจ้าภาพใหญ่เพิ่นเนาะก็ยังขาดเจ้าภาพประธานเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
เจ้าภาพประธานเสียนกลางบ่ว่าสิเป็นลูกแก้วดวงตาทั้งเสียนเมิดเปิดเลอล่ะเนาะแม่เนาะ
จ้า ยังขาดอยู่หลายอยู่ลูกเอ้ยคอยหาคอยไงไปนี่ละ
ค่ะ คันมันบ่พออีหลีก็ขอซะเด้อเงินผู้เฒ่าน่ะสิเอามาใส่ตาให้เขาเจ้าเด้อให้ปู่
จ้า
<laughs>
มันก็สิจำเป็นตัวลูกคันบ่พออีหลี
เนาะก็สิขอเงินผู้เฒ่าหั่นล่ะมาก่อนเนาะค่ะ
จ้า คันบ่พออีหลีก็ขอขอเก็บหอมรอมริบไว้ใส่ให้เพิ่นตัว
ขอ อ๋อค่ะค่ะ
ให้ให้ปู่เพิ่นบ่มีตาเพิ่นมาสิเห็นหุงลูก
อ่าเพิ่นก็สิไปหาลูกหาหลานบ่ถูกเด้เนาะ
จ้า แม่นเพิ่นสิไปหาลูกหาหลานบ่ถูกเด้
ค่ะ แต่สำหรับรหัสอ่าขุมทรัพย์มื้อเฮาไปเปิดนั่นก็คือ โอ้ย เห็นหน้าเป็นโตเป็นตนเป็นคนพุ่นได้ขึ้นมาเว้าหั่นเนาะแม่เนาะ
จ้า
มาสื่อสารกันเบิ่งจังนึงก็เป็นหน้าพี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อค่ะ คลิปเฮาไปขอเอ่อรหัสเปิดขุมทรัพย์เนาะแม่เนาะ
จ้า
ปรากฏว่าเพิ่นมานั่งเว้ากับแม่คักๆเด้
<laughs> จ้า
เนาะความรู้สึกเป็นจั่งใดแม่มื้อนั้น
ความรู้สึกว่าคือคือบ่แม่นตัวเจ้าของเลยนั่งอยู่หั้นลูก
แม่นบ่แม่
แม่น
อืม
คือจิตเจ้าของมันออกไปแล้วนะมีแต่ร่างนั่งอยู่หั้น
โอ้ให้ว่าจิตออกจากร่างเลย
จ้าจิตจิตนี่สิไปไปเลาะแล้วไปไปเลาะหาอันหาปู่องค์ปู่องค์ย่าพู้นไปเลาะอยู่นำองค์ปู่องค์ย่าพู้น
อืม อ๋อ โอ้ให้ว่าไปคุยกับเพิ่นอยู่พุ่นละติไปกราบไปไหว้เพิ่นขอพรเพิ่นอยู่พุ่นละติ
จ้า แม่น จ้า จ้า
โอ้ให้ว่ามื้อนั้นว่ามันจิตออกจากร่างแล้ว
จ้า
อืม
ในความคิดนั้นว่ามันจิตเจ้าของออกจากร่างแล้ว
โอ้อันนี้ความคิดเนาะค่ะพี่น้องเนาะในในอันนี้เฮาก็
จ้า จ้า
อ่ามันความรู้สึกแตกต่างกัน่เนาะแม่เนาะค่ะอันนี้ก็
แม นจ้า ความรู้สึกมันบ่คือกันแต่ละคนจ้า
เว้าปั่นสู่ฟังซื่อๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อบัดนี้ทดโธ่แม่ชีคือเก่งแท้พี่น้องก็เก่งบ่เก่งเพิ่นก็สายปฏิบัติเนาะค่ะเฮาเว้าปั่นสู่ฟังบ่ได้ว่าเก่งบ่เก่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อก็แค่
จ้า จ้า
อ่าความรู้สึกในตอนนั้นเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะก็คือว่าเหมือนกับเฮาจิตถอดออกจากร่างไปอยู่นำปู่นำย่า
จ้า จ้า
อืมเพิ่นก็
ไปคุยกับเพิ่นอยู่พุ่น
คือว่าแม่ไปแม่ก็เห็นเป๊ะเลย
จ้า
อืมมันบ่เห็นแต่ก่อนขอ
แม่น
ได้ก่อนขออีกเนาะแม่
ได้ก่อนขอ
ค่ะ
ได้ไปตะลานถ้ำเฮาพี้
อ๋อเห็นไปแต่ลานถ้ำเฮาแล้ว
ไปฮอดกับ อันเดียวกัน
เป๊ะ ตัวเดียวกัน
จ้า เบอร์เดียวกันเลย
ค่ะมันบ่เปิดขุมทรัพย์งวดนี้สิเปิดงวดใดเนาะแม่เนาะ
จ้า <laughs>
อ่าขอวอนองค์ปู่เด้อเทพเทวดาฟ้าดินเนาะขอให้
จ้า
เอฟ ซี แฟนช่องมาตุ่มมาโฮมบ่ว่าสิเป็นทางด้านคีบองค์ปู่เกศองค์ปู่เศียรดวงตาลูกแก้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ยังขาดเจ้าภาพเจ้าศรัทธาอยู่อีกอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
จ้าขาดยังยังขาดหลายอยู่
ค่ะเพราะว่าก็สะสมมาไว้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะองค์ปู่เฮาเก้าเศียรเนี่ยงบประมาณเกือบสองแสนนะคะพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าถึกๆเนาะแม่เนาะ
จ้า ค่ะ
เพราะฉะนั้นรวมเล็กรวมน้อยกันมากอะส่วนสิได้เป็นองค์ปู่เนาะแม่เนาะ
แม่น
ความยาวสิบหกเมตรออกไปแล้วนะคะเจ็ดเจ็ดละเจ็ดสิบเก้า
จ้า
เจ็ดเจ็ดเก้าก็ออกไปแล้วค่ะพี่น้องคะ
จ้า
เหลือความสูงขององค์ปู่นะคะสี่เมตรเก้าสิบเซนนะคะพี่น้องเด้อสี่เมตรเก้าสิบเซนเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้แนมสำหรับ รหัสเปิดขุมทรัพย์กะยังอยู่ตัวเดิม แต่โอ้บัดนี้บัดทิ้งท้ายนะคะ
จ้า
เอฟ ซี สำหรับผู้ที่บูชาแผ่นทองที่สิลง อ่าตรงเศียรเนาะแม่เนาะ
จ้า
ตรงทอง
จ้า
เศียรคือความเป็นเจ้าคนนายคน
จ้า
ไม่ต่ำกว่าคน
จ้าเป็นเจ้าใหญ่นายโต
ไม่จนกว่าใคร ค่ะ ให้ว่าสมหวังทุกอย่าง
จ้า
แล้วบัดนี้ส่วนทองบ่อึดอยู่อึดกินนั่งอยู่นอนกิน
จ้า นั่งอยู่นอนกิน
มากด้วยทรัพย์สินเงินทอง
จ้า
อันนี้ผู้บูชาลงแผ่นทองลงองค์ตรงทองนะคะพี่น้องเด้อ
จ้า
ส่วนตรงหาง มากด้วยความอยู่เย็นเป็นสุข
อยู่เย็นเป็นสุขลูก
เนาะแม่เนาะ
จ้า
อืมค่ะเอาจากไหนก็ฝากไว้เนาะแม่เนาะค่ะสำหรับผู้ที่บูชาวัตถุมงคลมากอะแม่ก็ปลุกเสกให้อยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นสามก้อนเสามหาเศรษฐีบ่ว่าสิเป็นตะกรุดเพิ่มพูนทรัพย์นะคะบ่ว่าสิเป็นน้องแมวสามสีนะคะนกคุ้มนะคะคุ้มภัยแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันคุณไสยมนต์ดำค่ะพี่น้องค่ะลมเพลมพัดก็บ่ได้ไก่เนาะแม่เนาะ
จ้า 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 จ้า
เอาวันนี้ลูกก็สิรบกวนแม่ซ้ำนี่พ่อแม่ก็สิสวดมนต์แรงต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะสาธุสาธุเจ้าค่ะแม่
จ้า สาธุลูก
สาธุ